สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ทุกทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็เป็น อี พี พิเศษนะครับ ที่เราจะบุกมาถึง สตูดิโอ บุกมาถึงบ้าน บุกมาถึง อาจจะเรียกว่าแหล่งซ่องสุมหรือเปล่า <laughs> นะครับ ก็วันนี้เป็นโอกาสดีนะครับ ที่เราจะได้มาสัมภาษณ์อีก หนึ่งศิลปิน หนึ่งนักร้องนะครับ ที่กำลังสร้างชื่อเสียงนะครับ ผมก็เป็นที่จับจ้องของวงการดนตรีนะครับ ในช่วงนี้นะครับ อ่ะ อันดับแรกนะครับ ขอพบกับพี่ โป้งหิเหล็กไฟครับผม
ไม่ใช่ครับพี่
<laughs> นะครับน้องเต๋อ The Case นะครับผม
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ่ะ น้องเต๋อ The Case นะครับ และหลายคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตามามาบ้างแล้วนะครับ แต่บางคนก็อาจจะยังคลับคล้ายคลับคา เอ๊ะว่า คนนี้หน้าตาคุ้นๆนะ เหมือนเห็นในใน YouTube หรือเห็นในอ่าในช่องทีวีบางช่องบ้างนะครับผม อ่ะ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวให้อ่าน้องเต๋อนะครับ แนะนำตัวสักนิดหนึ่งนะครับผม
ครับผม สวัสดีครับผมเต๋อ The Case จากวง The Case ครับ ตอนนี้อยู่ที่อยู่สังกัด พี ที Music ครับ ตอนนี้ มากักตัวอยู่ที่ Mix Music Studio ครับ อยู่กับคุณเก้งครับตอนนี้
อ๋อ ครับผม น้องเต๋อ น้องเต๋อจบจากที่ไหนครับผม
จบจากราชภัฏร้อยเอ็ดครับ
ราชภัฏร้อยเอ็ด
ครับ เรียน
อ๋อ
เรียนดนตรี
เรียนดนตรีใช่ไหมครับ
ที่ร้อยเอ็ด
อ๋อ ก็ หลายๆคนก็ต้องคุ้นเคยเนาะใช่ไหมครับ
ครับ
เห็นหน้าเห็นตากัน อ่ะ นะครับ อ่า เรายิงคำถามเลยนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้แบบเป็นการเสียเวลานะครับ อ่า น้องเต๋อครับ จุดเริ่มต้นหรือว่าแรงบันดาลใจที่ทำให้น้องเต๋อเนี่ยก้าวเข้ามาสู่วงการดนตรีครับ อยากรู้ครับ
อ๋อ โดยส่วนตัวก็ชอบอยู่แล้ว ชอบชอบร้องเพลงมาตั้งแต่เด็ก
อือฮึ
ตอนเรียนมัธยมก็ไม่ได้คิดว่าจะจริงจังอะไรครับ
อืม
ทีนี้
มีลองบ้างไหมตอนอยู่โรงเรียนหรือว่า
ก็มีทำวงครับ ก็ทำวงตั้งแต่ม
อ๋อ
มสี่แต่ว่าก็ไม่เป็นที่ประสบความสำเร็จ ก็ทำเล่นๆไปยัง
ครับ เป็นกิจกรรมในโรงเรียนเนาะอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมใช่ครับ แล้วทีนี้จบมาก็เลย ติดแฟนแฟนมาชวนมาเรียนครู
อ๋อครับ
เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราจะเป็นครูอะไรดีวะ
ครับ
เราจะเป็นครูอะไรดี ก็เลยอ่ะเรามีความสามารถทางการร้องเพลงอยู่ ก็เลย
ครับ
มาสอบเอก Voice ที่ราชภัฏร้อยเอ็ดดูครับลองลองสอบดู
อ๋อ นี่ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นใช่ไหมครับอืม
แล้ว ครับใช่บังเอิญมันสอบติดพอดีก็เลยอ่ะได้เรียน เรียนพอมาเรียน พอมาเรียนครูแล้ว ไม่มีตังค์เรียนทีนี้เพราะว่าไม่ตรงกับที่พ่อแม่อยากให้เรียน
ครับ ครับ
แล้วก็คนส่งเราก็ไม่มีด้วย
ครับ
คนส่งเขาอยากให้เรียนการโรงแรม ผมไป
อืม
ลงเรียนการโรงแรมที่สารคามไว้
อืม
แล้วก็ไม่ได้ไป
ครับ
ก็ให้เหตุผลว่าอยากเป็นอยากมาเรียนครู อยากมาเรียนดนตรี ก็ลองเรียนดู
อืม
ก็เรียนเรียนแล้วไม่มีตังค์เรียน ก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราไม่ได้ต้องหาตังค์เรียน
อือฮึ
ก็เลยไปร้อง folk song ลอง
อ๋อเริ่มจากโฟกซองอ่าครับครับ
ครับใช่เริ่มจาก folk song ก่อน ก็ร้องไปเรื่อยๆร้อง folk song ได้สักพักหนึ่งก็มีเพื่อนชวนไปออกคอนเสิร์ตข้างนอกครับ
อือฮึ
ออกคอนเสิร์ตเป็นวงเปิดศิลปินครับผม
อ๋อเป็นแบบประมาณว่าอ่าก่อนศิลปินขึ้นเล่นก็จะเป็นวงพวกเราไปเล่นก่อน
ใช่ครับ เล่น เล่นเปิดครับ
อ่าครับ
จนทีนี้มันเล่นไปเล่นมามันก็เริ่มจริงจังขึ้นนะพี่จริงจังพอมันได้เงินได้อะไรมาก็เริ่ม
อืม
คิดว่าเอาละวะกูต้องมีเงินใช้
เริ่มเริ่มเห็นเป็นช่องทางใช่ไหมครับอ๋อแสดงว่าจุดเริ่มต้นของน้องเต๋อเนี่ยก็คือสมัยตอนเรียนมัธยม
ใช่ครับครับใช่ ครับ
ก็ทำวงดนตรีกับเพื่อนๆเล่นกันในในกิจกรรมโรงเรียนเนาะ
ครับ ครับใช่ครับ
และหลังจากนั้นก็ลองลองสอบ
ครับ
เข้ามาในอ่าสาขาดนตรีที่ราชภัฏร้อยเอ็ด
ครับ ครับ
หลังจากนั้นก็ด้วยอ่าค่าใช้จ่ายบางส่วนที่มันไม่พอ
ใช่ครับใช่
ใช่ไหมครับน้องเต๋อก็เลยหาช่องทางในการเล่นดนตรีกลางคืน
ครับผม
ในการหารายได้พิเศษนะครับจนจนค่อยๆไต่ขึ้นมาเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ครับใช่ตอนตอนตอนที่เรียนยังยังเรายังคิดว่าโฟกัสอยู่ที่การเป็นครูซะส่วนใหญ่
อือฮึ
แต่ทีนี้พอได้มาออกคอนเสิร์ตข้างนอกพอมันได้ contact กับคนอื่นเยอะขึ้นเยอะขึ้นเราก็เริ่มเห็นว่าเฮ้ยมันอายุเราเท่านี้เราสามารถทำเงินได้เยอะกว่าการเป็นอาชีพครูอยู่ก็เลยลองว่าเราเริ่มจริงจังละทีนี้
อือฮึ อืม
เรียนจบมาเรียนจบมาแล้วก็มีเพื่อน
ครับ
ผมผมเลิกผมคิดว่าจะเลิกร้องตอนเรียนจบ
อือฮึ
ก็ไปทำร้านอยู่ภูเก็ตครับไปอยู่ภูเก็ต
ครับ ร้านนวด
เพื่อน เออไม่ใช่ <laughs>
<laughs>
ไปไปอยู่ร้านเป็นร้านเนื้อย่างร้านครับเป็นเป็นญาติตัวเองทำอยู่ที่นั่นด้วยแล้วก็เป็นครับก็เลยอยู่ที่นั่นแหละเพื่อนโทรไปหาว่าเฮ้ยเราอะมีค่ายมาติดต่อนะเรามีค่ายมาติดต่อให้ไปอยู่ด้วยแล้วก็เลยแบบ
ครับ อือฮึ อืม
ตัดสินใจทิ้งร้านเลย
กลับมา
กลับมาครับกลับมาเอาจริงเลย
อ่า แสดงว่าเหมือนเหมือนเหมือนกลับมาตามความฝันอีกของตัวเองอีกส่วนหนึ่งอ๋อ
ครับใช่ใช่ครับ คำนวณดูว่าไม่ไม่อยากเสียเวลารอละไม่ไม่รอสอบละไม่อ่านหนังสือละคือตัดสินใจเอาไทยดีทางนี้เลยครับเพราะ
ครับ ครับ อืม
เพราะมันเห็นเม็ดเงินที่มันเฮ้ยเราสามารถทำได้แล้วเราเราสร้างได้เลย
ครับ
ก็เลยโอเคลุย <laughs> ครับพี่
อื มแสดงว่าอ่าตอนแรกก็เรียนกะเป็นครูดนตรี
ครับผมครับ
นะครับกะสอบเป็นรับราชการแต่ว่า
ใช่ครับใช่ใช่
บางทีเส้นทาง เป็นครูยังไงอ่ะเราเป็นอยู่แล้วแต่ว่าเราอยากจะลองอีกเส้นทางหนึ่งดูใช่ไหมครับอ๋อนี่ก็แต่ก็เป็นอีกหนึ่งความฝันของเด็กๆหลายคนเนาะที่ที่อยากเป็นนักร้องนะครับที่อยากอยากจะออกอัลบั้มออกซิงเกิลเนาะใช่ไหม
ครับผม ครับ ครับใช่ใช่
อืม
เออมันทุกวันนี้มันเปลี่ยนไปนะมันทุกวันนี้เด็กประสบความสำเร็จมีเยอะครับ
ใช่ครับ
คนที่จริงจังกับงานงานพวกนี้แล้วก็ทำต่อเนื่องนี่คือความประสบความสำเร็จได้เยอะมาก
อืม
เด็กไม่ถึงยี่สิบประสบความสำเร็จเยอะมีเงินใช้เดือนละสามสี่แสนจากการทำเพลงครับมีเยอะมากทุกวันนี้
อืม อืม
ลองศึกษาดูได้เลยตาม YouTube มี
ใช่ใช่ครับอ่ะพูดถึงเรื่อง YouTube แล้วนะครับอ่าก็หลายๆคนอาจจะเคยเห็นผลงานของของน้องเต๋อ The Case นะครับว่ามีผลงานอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวขอฝากผลงานหน่อย
ครับตอนนี้มีสองซิงเกิลครับที่ที่มียอดวิวว่างก็มีเพลงคนนี้พี่ ซี เอฟ ครับสิบแปดล้านวิวครับตอนนี้ใน YouTube
โอ้
แล้วก็เพลงเพิ่งปล่อยมาอีกเพลงหนึ่งคิดฮอดบอซาวตอนนี้ประมาณห้าล้านสองครับ
ครับผมก็ค่อยๆขยับเรื่อยๆเนาะ
ครับผมก็ผมก็ยังถือว่าเป็นมือใหม่ในวงการการทำเพลงอยู่ยังไม่เก่งครับ
อ่า ครับ ครับ
เอ่อตอนนี้ก็กำลังทำอยู่ที่ค่ายเอ่อพี่ๆที่ทำดนตรีของค่ายเซิร์งเขากำลังทำให้อีกสองเพลงครับ
อืมแล้วก็เห็นเห็นมีมี
ก็รอ
cover เพลงด้วยเนาะใช่ไหมครับใน YouTube
cover มีบ้างครับแต่ส่วนใหญ่ผมจะเป็น
อืม
cover ตามเป็นแสดงสดหน้าเวทีเอาเพราะว่าเด็กชอบ TikTok ก็เลยเล่นเพลงตาม TikTok ให้ครับ
อ๋อครับ
ก็สร้างรายได้จากตรงนั้นด้วยครับสร้างรายได้จากการออกงานข้างนอกด้วยครับ
ใช่ครับ อื มครับก็มีมีผลงานเพลงหนึ่งที่หลายๆคนน่าจะน่าจะเห็นผ่านตาแล้วชื่อเพลงอะไรเนาะที่
ของผมใช่ไหม
ที่ไม่ใช่ของของเต๋อนะของที่อะไรสู่ขวัญอะไรนะเขาที่ร้องคนหุ่นท้วมๆอะ
อ๋อไอ
จำชื่อไม่ได้แล้ว
มอ มอสคำหมากบินเหรอ
อ่าใช่ครับใช่ใช่ใช่ก็ก็ก็จะมาโผล่คนนั้นก็จะมาโผล่ใน เอ็ม วี ของของเต๋อด้วยใช่ไหมอ่านั่นแหละครับ
อ่าอ่า ใช่ครับใช่ใช่ มีมีบุ๊กกับมี เอ็ม วี เพลงนั้นมีมีมอสแล้วก็มีบุ๊กสุภการแล้วก็มีนาราครับ
ครับ
มามามาเล่นให้ครับ
นาราด้วยอ๋อไม่ธรรมดาครับ
ครับ
ก็ผลงานก็ยังไงก็รอติดตามดูนะครับ ลองไป search หาดูได้ไม่ว่าจะเป็น search ว่าวง The Case
วง The Case ครับ
แล้วหรือเป็นช่องส่วนตัว
The The Case ครับ The The Case
นะครับเต๋อ The Case นะครับในช่อง YouTube นะครับ
ครับผม
ก็สุดท้ายนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้พี่เต๋อ The Case นะครับ ฝากอะไรไปถึงน้องๆที่มีความสนใจทางด้านดนตรี หรือว่าอยากจะลองเดินทางสายดนตรีดูครับ
ครับครับก็ฝากไปถึงน้องๆนะครับที่อยากเป็นศิลปินนะครับหนึ่งมีความมุ่งมั่นครับทุกวันนี้คนไม่ได้เสพที่ว่าคุณเป็นศิลปินค่ายใหญ่แต่ทุกคนเขาเสพความเป็นตัวตนของคุณครับ เอาความเป็นตัวตนของคุณ ทำออกมาให้ทุกคนเห็นครับ แล้วก็ทำอย่างจริงจังแค่นั้นแหละ ประสบความสำเร็จแน่นอนครับ
ก็ยังไงก็วันนี้นะครับขอขอบคุณน้องเต๋อ The Case นะครับก็ขอให้ ผลงานหลายๆผลงานนะครับดังเปรี้ยงป้างนะครับยังไงก็
โอ้สาธุ
ทางผมเองแล้วก็เด็กๆก็จะติดตามไปเรื่อยๆนะครับผมเนาะครับสำหรับ
ครับ ครับผม
อี พี นี้นะครับก็คงต้องสิ้นสุดเพียงเท่านี้นะครับผมยังไงก็เดี๋ยวมาติดตามอีกหลายๆ อี พี นะครับว่าเราจะไปสัมภาษณ์ใครกันบ้างครับ
ครับ
สำหรับวันนี้พวกเราสองคนนะครับก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ